สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูงานซ่อมกริดไทร์อินเวอร์เตอร์ สีเงินรุ่น หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ ตัวนี้เป็นของลูกค้าเก่านะครับ ส่งมาจากจังหวัดสุโขทัย ส่งมาซ่อมหลายตัวแล้ว แต่ตัวเนี้ย หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ ตัวนี้ยังเพิ่งส่งมาเป็นครั้งแรกนะครับ ลูกค้าเคยส่ง กริดแดงนะฮะ กริดตัวสีแดงซูเออร์ แล้วก็ตัว หนึ่งพัน วัตต์ สีเงินแบบนี้สองตัว แล้วก็ตัว หกร้อย วัตต์ หกร้อย วัตต์สีทอง ถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับ สามสี่ตัว รู้สึกตัวนี้เป็นตัวที่ห้านะฮะ ตัว หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ ตัวนี้มีอาการ error ไม่ run นะครับ ลูกค้าแจ้งว่า error ไม่ run นะฮะ เดี๋ยวลองเสียบไฟ เอ ซี เข้าดูก่อน ไฟ เอ ซี grid ติดหรือเปล่านะครับ เสียบแล้ว on breaker นะ เนี่ยฮะ ไฟ เอ ซี grid สีน้ำเงินไม่ขึ้นก็ แสดงว่า ฟิวขาดนะครับ ฟิวขาด MOSFET น่าจะช็อตนะฮะ อาการนี้ MOSFET ทางฝั่ง เอ ซี น่าจะช็อต อ่ะโอเค เดี๋ยวลอง แกะดูกันนะครับว่าเสียหายตรงจุดไหนอย่างไร กริดไทร์อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับก็ยังไม่เคยผ่านการซ่อมนะครับ สภาพภายในก็ ยังใหม่ๆนะฮะฝุ่นเล็กน้อยนะครับมีฝุ่นเล็กน้อย อันนี้นะฮะฟิวขาด นี่ครับไอตัว อ่านี่ผมเอาคัตเตอร์กรีดออกมานะฮะจะเห็นว่า บริเวณขาฟิวมันจะช็อตดำๆก็คือช็อตฟิวขาดนะครับ แต่ตัว MOSFET จะไม่ได้เช็คนะฮะว่าช็อตกี่ตัวเดี๋ยวถอดออกมาเช็คทีเดียว นะครับ ก็สาเหตุไม่ทราบว่าเกิดจากมดหรือเปล่านะผมเห็นมันมี เศษซากมดอยู่ บางส่วนนะครับก็ไม่มั่นใจว่า เกิดจากตัวไอ้มดเข้าไปทำให้มันช็อตหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวถอดบอร์ดออกมาตรวจเช็คกัน ถอดบอร์ดออกมาตรวจเช็คนะครับก็ พบว่ามี MOSFET ในตำแหน่งนี้ช็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ฟิวฟิวขาด ในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆนะครับที่ทำงานร่วมกับ MOSFET ก็ไม่มีอะไรเสียหายนะฮะก็น่าจะมีแค่ MOSFET กับฟิวเท่านั้นนะครับ อันนี้ ลายปริ้นด้านใต้ที่มาจากโรงงานนะครับ ก็ ลองสังเกตดูนะฮะว่า มันจะมีคือเขาเขาล้างมาแหละแต่ว่าเขาล้างมาไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับ ก็ เดี๋ยวผมเปลี่ยน MOSFET เสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวจะจัดการล้างให้ใหม่นะฮะ เดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยน MOSFET กับฟิวส์ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า จะกลับมาใช้งานได้หรือเปล่านะฮะ อ่ะครับเปลี่ยน MOSFET และฟิวส์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองจ่ายไฟเข้าดู ว่ายังมีอะไรช็อตอยู่หรือเปล่านะครับ on breaker นะฮะหลอดไฟไม่ติดนะครับก็แสดงว่าไม่มีอะไรช็อตแล้ว อ่า จะเห็นว่าไฟสีน้ำเงินสถานะ เอ ซี ติดแล้วนะครับ ก็มีไฟเข้ามาแล้วนะฮะ ขั้นตอนต่อไปวัดรูปคลื่น ที่ MOSFET ทั้งสี่ตัวนะครับ วัดตัวนี้เป็นตัวแรกนะฮะ ลองดูว่ารูปคลื่นทั้งสี่ที่ MOSFET ทั้งสี่ตัวจะปกติหรือเปล่านะครับ ทุกครั้งที่มีการซ่อม ทางฝั่ง เอ ซี นะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวใดก็ตาม ก็ต้องวัด รูปคลื่นดูทุกครั้งนะครับเพื่อความชัวร์ ว่ามันปกติแล้วนะฮะ อ่ะดูตัวที่หนึ่งเลยครับ นะครับสัญญาณ MOSFET ตัวที่หนึ่งนะฮะเป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม ความถี่ห้าสิบเฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ ต่อไปดูตัวที่สองนะครับ ครับตัวที่สองก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ห้าสิบเฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ต่อไปดูตัวที่สาม ครับตัวที่สามก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ห้าสิบเฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่สิบสอง ต่อไปดูตัวที่สี่ครับ ตัวที่สี่นะครับก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมห้าสิบเฮิรตซ์นะฮะโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง โอเคนะครับสัญญาณ ที่ MOSFET ทางฝั่ง เอ ซี ปกติทั้งสี่ตัวแล้วนะครับต่อไปทดสอบ run เบื้องต้นนะฮะ สอบ run เบื้องต้น ก็ จ่ายไฟ ดี ซี ที่ สี่สิบสอง โวลต์นะครับ limit กระแสไว้ที่ สาม แอมป์ นะครับแรงดัน สี่สิบสอง โวลต์ กระแส limit ไว้ สาม แอมป์นะครับ ถ้ากริดไททำงานได้ปกติ นะครับ จะต้องผลิตไฟทางฝั่ง เอ ซี ได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ มาดูกัน โอเค เริ่ม run แล้วนะครับ ดูวัตต์ทางฝั่ง เอ ซี กัน ได้หนึ่งร้อยวัตต์นะฮะ เดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้น่าจะเป็นเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับ อพอมัน run ขึ้นไปที่สูงสุด ร้อย วัตต์ แล้วก็ ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ มันจะ tracking แรงดัน ที่ราวๆ สามสิบสาม โวลต์นะฮะ ก็คือ หาจุดที่เหมาะสมที่สุดนะครับ อยู่ราวๆ สามสิบสาม โวลต์นะฮะ ก็คือแรงดัน วี เอ็ม พี ของแผงโซลาร์เซลล์จะอยู่ประมาณเนี้ย สามสิบสามถึงสามสิบหก โวลต์นะครับ ตอนนี้มัน tracking แรงดันที่ สามสิบสาม แล้วเราต้องปิดแล้วเปิดใหม่นะฮะ เพื่อดูวัตต์สูงสุดอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค เริ่ม run แล้วนะฮะ ดูวัตต์สูงสุดนะครับ หนึ่งร้อยสี่ วัตต์นะฮะ โอเค เนี่ยฮะ เฟิร์มแวร์ตัวใหม่ค่อนข้างเสถียรนะนะครับ ถ้าเป็นเฟิร์มแวร์ตัวเก่าๆเนี่ยนะฮะ เมื่อเรา run บางทีมันไม่สามารถ tracking แรงดันได้ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็น power supply ไม่ใช่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ บางทีมันก็จะ run ดึงจนไฟตกเหลือประมาณ ยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็สวิงกลับขึ้นมาใหม่นะฮะ แล้วก็ดึงตกสวิงดึงตกแล้วสวิงขึ้นสวิงลงอยู่อย่างเงี้ย แต่ว่า รุ่นเนี้ยนะครับ พอมันขึ้นไปสูงสุดเนี่ย แป๊บหนึ่งนะฮะ มันก็มา tracking แรงดันที่ดีที่สุดเลยนะฮะ แสดงว่าเฟิร์มแวร์รุ่นใหม่ๆนี้ออกเขาพัฒนามาเสถียรดีแล้วนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ด้วยนะฮะ ก็เป็นล็อตใหม่ๆนะครับ ก็เฟิร์มแวร์ได้ถูกพัฒนาขึ้นมานะครับ เนี่ยสังเกตว่าเห็นไหมฮะ tracking แรงดันค่อนข้างนิ่งเลยทีเดียวนะครับ อ่าถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนะ แรงดันจะไม่นิ่งนะฮะ แล้วก็วัตต์ก็จะสวิงขึ้น ขึ้นขึ้นลงลงจาก ห้าสิบ ถึงร้อยกว่า ขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างนี้นะฮะ แต่ตัวนี้นิ่งแล้วนะครับ ก็โอเคนะฮะ กริดไททำงานได้ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวประกอบ นะฮะประกอบเข้าที่แล้วก็มาทดสอบที่กำลังวัตต์สูงๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น็อตบางตัว จะให้ลูกค้าดูก่อนนะครับเดี๋ยวจะสงสัยว่าทำไม ไม่เอาน็อตเดิมมันใส่นะฮะ คือ พี่จีนเขาประกอบมาเนี่ยนะครับเขาไม่รู้เขาอาจจะมีการ ใส่เข้าใส่ออกหลายรอบหรือเปล่าไม่มั่นใจคือไอตัวเกลียวมันหวานนะฮะ อันนี้ถอดออกครั้งเดียวใส่กลับเข้าไป ขันไม่ตึงแล้วนะครับเกลียวหวานก็เลย อ่าต้องเปลี่ยนน็อตเป็นบางตัวอย่างเช่นตัวนี้นะฮะก็ต้องเปลี่ยนแล้วก็ตัวนี้นะครับ อ่าแต่ตอนนี้มันแน่นหมดแล้วนะฮะขันเข้าไปแน่นทุกตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันนะฮะที่วัตต์สูงๆ อ่ะปรับกระแส สิบแปด แอมป์ สูงสุดที่ power supply ตัวนี้จ่ายได้แรงดัน สี่สิบสอง โวลต์ จ่าย เอ ซี เข้ามาโอเคนะครับ ที่กระแส สิบแปด แอมป์แรงดัน ดี ซี สี่สิบสอง โวลต์นะครับถ้ากริดไทอินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกตินะครับ กำลังวัตต์สูงสุดที่สวิงขึ้นไปเนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่า ห้าร้อยเก้าสิบ วัตต์นะครับ ดูกันเลย อ่ะ เราจะดูได้แค่ครั้งเดียวนะครับเพราะว่าพอมันขึ้นไปสูงสุดเดี๋ยวตัว อ่า เอ็ม ซี ยู มันจะปรับ ปรับอ่า tracking แรงดัน เป็นค่าที่ดีที่สุดนะฮะจะเห็นกำลังวัตต์สูงสุดเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ นี่นะหกร้อยยี่สิบวัตต์นะครับ เนี่ย นะฮะเดี๋ยวดูอีกรอบนึงอาจจะได้อีกรอบนึงนะครับ อ่ะไม่ได้แล้วนะฮะได้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับเพราะว่า ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะฮะมัน tracking แรงดัน แล้วนะครับอยู่ในช่วง สามสิบ อ่า สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหกโวลต์นะครับก็แรงดันตรงเนี้ยจะเป็น ค่าที่ดีที่สุดที่ กริดไทอินเวอร์เตอร์ตัวนี้สามารถดึงไปใช้งานได้นะฮะก็คือมันประมวลผลแล้วนะฮะ เอ็ม ซี ยู ประมวลผลแล้วว่า ค่าแรงดันตรงเนี้ย นะครับ เป็นค่าแรงดันที่ดีที่สุดนะฮะอยู่ประมาณ สามสิบสาม สามสิบสี่ โวลต์นะฮะ อ่าสิบแปด แอมป์นะครับวัตต์ก็จะอยู่ประมาณนี้ห้าร้อยวัตต์นะฮะ สี่ร้อย ห้าร้อย วัตต์ แต่ว่าสังเกตว่ามันไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันเป็น power supply ซึ่ง power supply เนี่ย การทำงานมันก็พยายามที่จะจ่ายไฟ เพื่อรักษาระดับแรงดันนะฮะ ซึ่งเราตั้งไว้ สี่สิบสอง โวลต์นะครับมันก็พยายามที่จะรักษาระดับแรงดันให้ขึ้นไปที่ สี่สิบสอง แต่ว่า ตัวกริดไฮก็พยายามที่จะดึง ค่า แรงดันให้มันเหลือประมาณ สามสิบสาม โวลต์นะฮะ power supply ก็จะดัน grid tie ก็จะดึงก็จะเห็นก็ก็เลยจะเห็นว่า อ่าแรงดันมันจะอาจจะไม่ค่อยนิ่งนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแผงโซลาร์เซลล์นี่มันจะรักษาระดับแรงดันไว้นิ่งเป๊ะเลยเพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์มันจะจ่าย กระแสได้ค่าหนึ่งเท่านั้น นะครับ ไม่มีการรักษาระดับแรงดันนะฮะถ้าเป็นแผงโซลาร์เซลล์เพราะฉะนั้นเวลาเรา เอาไป run กับแผงโซลาร์เซลล์เราจะสังเกตว่าแรงดัน วี เอ็ม พี ของแผงจะนิ่งนะฮะแล้ววัตต์ก็จะนิ่ง นะครับ แต่ถ้าเป็น power supply มันจะไม่นิ่งนะฮะมันก็จะอาจจะมีมีสวิงบ้างแต่ว่าตัวเนี้ย grid tie ตัวเนี้ยรุ่นใหม่นะครับอ่าค่อนข้างนิ่งอยู่นะฮะก็อยู่ประมาณนี้สวิงนิดหน่อยนะครับ ก็โอเค เสร็จเรียบร้อยนะฮะ grid tie อินเวอร์เตอร์ รุ่น หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับตัวนี้อาการ อ่า error ไม่ run MOSFET ช็อตฟิวส์ขาดนะครับสาเหตุไม่แน่ชัดนะ อ่ามีมด บ้างเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีเหมือนขี้จิ้งจกด้วยนะฮะ เหมือนขี้จิ้งจกด้วยอยู่ด้านใต้นะครับก็เลยไม่ทราบว่าอ่ามันเสียมาจากมดหรือว่าจากจิ้งจก หรือว่ามันเสียเองนะฮะมันมันมีหลายสาเหตุนะครับอาจจะเสียเองก็ได้เสียเองเนื่องมาจาก แรงดันไฟไม่เสถียรอะไรเงี้ยไฟตกไฟกระชากอะไรเงี้ยก็ช็อตเองได้หรือว่ามดเข้าไปช็อตอย่างเงี้ย นะครับ ก็อันนี้ ผมก็ไม่สามารถรู้ได้นะฮะไม่สาคือซ่อมได้แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเสียยังไงเพราะว่ามันไม่มีหลักฐานให้เห็นว่าเสียมาจากตรงไหนนะครับ ก็โอเค ตอนนี้ก็สามารถกลับมาใช้งานได้แล้วคลิปนี้นะครับก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะเนื้อหา ในคลิปผิดพลาดกันใดขออภัย ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ